สวัสดี สวัสดี FV มนุษย์ มองเห็นพี่ไม้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ Everybody นะครับ เข้าสู่ ACTIVE FPV Channel นะครับ <laughs> กับวันนี้นะพี่ไม้ออกมานะครับ เพื่อที่จะเตรียมเก็บบรรยากาศแสงเช้านะครับ ขณะนี้เป็นเวลาที่ดึกมากๆนะครับโอ้โหรอบด้านพี่ไม้นี่คือแบบมืดสนิทนะ แต่ก็เอาละนะ ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่นะครับ มีน้องๆหลายคนนะที่ ถามพี่ไม้นะครับ เกี่ยวกับ การออกถ่ายคลิปนะครับ การที่เราจะไปรอไปเก็บแสงต่างๆเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับพี่ไม้ก็เดินทางตลอดนะครับ เหมือนที่น้องๆเห็นนะครับ ซึ่งแต่ละคลิปแต่ละจุดสถานที่ที่ไปเนี่ยนะครับ มันก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคหลักๆเลยนะครับ นั่นก็คือ แสงเช้านะครับ แสงเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยากมาก เวลาที่ เราเข้าไปพักนะครับ พักในที่พักหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะ ตื่นไม่ค่อยไหว <laughs> นะ กลางคืนอย่างเงี้ยเราก็ทำงานนะ หมดพลังนะเนี่ยกลางคืนนะครับพี่ไม้ก็นั่งนะครับ ไล่อัพคลิปนะครับใน YouTube นะ แล้วก็ ตอบคำถามนักเรียนนะครับที่ลงทะเบียนเรียนกับพี่ไม้นะครับ แล้วก็จะมีหลายๆคนนะครับที่ลงคอร์สเรียนกับพี่ไม้นะครับ ซึ่งคนที่ลงคอร์สเรียนเนี่ยช่วงดึกๆนะครับ พี่ไม้ก็จะมาตรวจการบ้านนะครับ แล้วก็คอยดูว่าจุดไหนที่จะต้องแก้ไขนะครับ จุดไหนที่ ยังถือว่าทำได้ไม่ดีนะครับ หลักสูตรในการเรียนของพี่ไม้นะครับ ตัวอย่างคลิปทั้ง 9 บทเนี่ยนะครับ แต่ละคนเนี่ยอาจจะได้รับเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับบินไม่เหมือนกันนะ มีทักษะที่แตกต่างกันนะครับ มีความรู้ความเข้าใจนะ แล้วก็ รูปแบบสไตล์การบินเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปัญหาของแต่ละคนเนี่ยมันเลยแตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นพี่ไม้ก็จะแก้ไขให้ในแต่ละคนนะครับ แก้ไขให้ตรงจุดที่สุดนะครับ เอาละวันนี้นะบรรยากาศนะ เดี๋ยวพี่ไม้จะมารอแสงเช้าเมื่อสักครู่คุยค้างกันไว้นะครับว่าตื่นเช้าไปเก็บแสงเช้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่ไม้ก็เลยต้องไปนอนรอแสงเช้านะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศวันนี้นะว่าจุดที่พี่ไม้มารอแสงเช้าเนี่ยมันมืดขนาดไหนนะเดี๋ยวดูนะ เปิดกระโปรงท้าย
รับทราบ เปิดฝากระโปรงหลังให้คุณ
ดู มืดมากนะครับ นี่คือบรรยากาศนะ ทะเลนะครับ แล้วก็มีเรือที่เขาจอดอยู่เยอะแยะมากมายนะ แล้วบรรยากาศเดี๋ยวแสงเช้านะครับคือจะสวยงามมากนะครับ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นทางด้านนี้นะครับแล้วน้ำก็ไม่สูงจนเกินไปด้วยนะเดี๋ยวช่วงเช้ามืดเลยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับนะตอนนี้คือดึกมากนะครับเดี๋ยวพี่ไม้ต้องนอนต้องพักผ่อนก่อนนะครับอุปกรณ์นะครับพี่ไม้ก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะทั้งกล้องทั้งโดรนนะ อุปกรณ์นะครับจัดเตรียมมาไว้ละนะพรุ่งนี้ช่วงเช้าที่เราตื่นมานะครับแบตเตอรี่พร้อมเรียบร้อยลำพร้อมเรียบร้อยนะครับก็อาร์มลำบินได้เลยนะครับรับรองว่าไม่พลาดช็อตแน่แต่ก็อย่าลืมนะครับ นะนอนแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วยนะครับไม่ใช่มาถึงจุดมาถึงที่แล้วก็นอนเพลินอีกนะครับ นะเดี๋ยวพี่ไม้จะแชร์ประสบการณ์กันเรื่อยๆนะครับพี่ไม้จะออกไปหาจุดใหม่ๆนะครับแล้วก็ ถ่ายทอดนะครับเทคนิคการบินนะครับความรู้นะครับประสบการณ์จากพี่ไม้นะที่พี่ไม้ได้ฝึกได้ซ้อมมานะครับก็คงจะมีน้องๆหลายๆคนนะครับที่ก็อยากจะตามฝันของตัวเองนะครับอยากจะบินให้ได้อยากจะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอให้เป็นนะครับใครที่สนใจในการบินโดรนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าฝึกมานานแล้วหรือว่าเพิ่งฝึกนะครับก็คงจะมีหลายๆคนนะครับที่อาจจะชอบนะครับในส่วนของการบินนะชอบในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับก็ยินดีนะครับติดตามช่องพี่ไม้นะครับ ACTIVE FPV Channel นะครับพี่ไม้จะนำประสบการณ์ของพี่ไม้นะครับมาแชร์มาแบ่งปันนะครับไม่ใช่แค่การบินไม่ใช่แค่ การตั้งค่ากล้องการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอนะครับแต่พี่ไม้จะแชร์ประสบการณ์การที่พี่ไม้ออกไปหาสถานที่ต่างๆนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำยังไงนะครับที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บช็อตที่สวยงามได้นะครับมีน้องๆหลายคนนะถามพี่ไม้ว่าเวลาที่พี่ไม้เดินทางไปในแต่ละครั้งเนี่ยเห็นพี่ไม้แบบไปหลายวันมากนะครับบางครั้งเนี่ยเดินทางเป็นเดือนนะครับพี่ไม้ไปพักที่ไหนนะ พี่ไม้ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งนั่นแหละนะมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าเรามีค่าใช้จ่ายที่เยอะนะเราก็เดินทางไม่ไหวนะครับยิ่งถ้าเราเดินทางบ่อยแล้วเสียค่าใช้จ่ายบ่อยนี่คือจบเลยนะครับเหมือนพี่ไม้เองนะพี่ไม้ก็ต้อง save cost ที่สุดนะครับและเวลาที่เราเดินทางเนี่ยเราก็ต้องได้ footage นะครับได้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยกลับมาให้มันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ไม้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าจะทำยังไงนะให้เดินทางเก็บบรรยากาศได้ทำงานได้นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยให้มัน save cost ที่สุดนะครับยิ่งเดินทางนะครับก็ต้องยิ่งเพิ่มรายได้ให้มันมากขึ้นนะครับถ้ายิ่งเดินทางแล้วยิ่งมีค่าใช้จ่ายนี่คือจบเลยนะมันไม่ไหวนะครับนะ โอเคละอ่ะดึกมากแล้วนะครับโอ้ยไม่ไหวแล้ววันนี้พี่ไม้ก็ทั้งวันแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวต้องขอพักผ่อนก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าแสงเช้านะบรรยากาศจะเป็นยังไงนะเย้ และแล้วแสงเช้าที่รอคอยก็มาถึง การบิน FPV Drone นะครับมันจะแตกต่างนะครับจากการบิน GPS Drone นะครับ GPS Drone เนี่ยถ้าไปดูคลิปพี่ไม้ที่พี่ไม้บินเมื่อก่อนนะครับพี่ไม้จะเน้นแสงเช้าแบบช่วงที่แบบกำลังเป็นแบบ twilight จริงๆเลยนะครับคือแสงแบบ จากมืดแล้วขึ้นมาสว่างเลยนะเพราะโดรนของเราเนี่ยมันบินช้ามันบินนิ่งนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเก็บ detail ได้ค่อนข้างเยอะแต่ FPV นะครับเวลาที่เราบินเนี่ยมันบินด้วยความเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแสงน้อยเกินไปนะครับภาพออกมาจะไม่สวยงามเลยนะครับการบิน FPV drone นะครับเราจะต้องรอแสงนะรอให้มันมีปริมาณแสงที่เพียงพอนะครับ หลายคนนะครับมักจะเห็นว่า FPV drone เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะบินช่วงที่แบบช่วงกลางวันช่วงแบบช่วงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้อยคนมากเลยนะครับที่จะบินช่วงที่แบบ twilight จริงๆนะแสงน้อยจริงๆนะครับนะเนื่องจาก FPV เนี่ยมันบินด้วยความเร็วนะครับทีนี้เนี่ยภาพที่บันทึกมาได้เนี่ยถ้ามันมืดจนเกินไปนะครับ detail มันจะไม่มีเลยนะ เอาละแสงโอเคแล้วนะตอนนี้นะ <laughs> มีหลายสีมากเลยนะสีส้มสีฟ้าสีแดงนะครับมีหลายสีผสมกันนะครับเดี๋ยวพี่ไม้ก็จะรอจังหวะอีกสักนิดนึงนะให้มันสว่างกว่านี้สักเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปบินกันครับ
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. No, and all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side. I need you by my side.
I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. Your lies, now I know you played me just like a fluke. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you breathe. 'Cause let's start over now. Rewind, and I won't let you go. I need you by my side. I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. No, and all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side.
I know you played me just like a flute. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you breathe. 'Cause let's start over now. Rewind, and I won't let you go. I need you by my side.
สวัสดีน้องๆมือใหม่ที่สนใจในการบินโดรนและ FC ACTIVE FPV ทุกคนนะครับ วันนี้พี่ไม้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดกลุ่มใหม่ ชื่อกลุ่ม Active Drone Learning เป็นกลุ่มปิด สามารถเข้าดูเนื้อหาข้อมูลได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น คอมเมนต์ได้ แต่ไม่มีการสร้างโพสต์ใหม่จากสมาชิก เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาคลิปที่ต้องการเรียนรู้ ภายในกลุ่มจะเป็นเหมือนห้องสมุดออนไลน์ ที่แยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่ อัดแน่นไปด้วยคลิปการฝึกบินโดรน ทั้ง GPS โดรนและ FPV โดรน ข้อกฎหมายเบื้องต้น การใช้งานอุปกรณ์ สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนบินจริง บินโดรนอย่างไรให้ปลอดภัย บินอย่างไรให้เป็นไว เทคนิคการบินต่างๆ เริ่มต้นบิน FPV อย่างไร การฝึกบิน simulator ด้วยโปรแกรมจำลอง การประกอบ FPV โดรนด้วยตัวเอง การตรวจเช็คอาการ การซ่อมบำรุง และคลิปอื่นๆ อีกมากมายกว่า 200 คลิป อัปเดตคลิปใหม่ๆ ตลอดทั้งเดือน หากน้องๆสนใจ สมัครสมาชิกกลุ่มได้ทางเพจ Active FPV Shop ทักแจ้งสมัครสมาชิกทาง Inbox Page ได้เลย ค่าสมัครเพียง 990 บาทตลอดชีพ ถือเป็นการสนับสนุนพี่ไม้ในการทำคลิปเพื่อการเรียนรู้ และแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับน้องๆ มาเล่นมาเรียนมารู้ไปด้วยกัน จะบินโดรนอย่างสนุกและมีความสุขได้ ต้องเริ่มต้นบนความปลอดภัยนะครับ